นะครับพี่น้องที่รักครับเราขอบคุณพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ให้เราทั้งหลายทุกคนที่จะแข็งแรง นะครับแล้วก็พระองค์ประสงค์ให้เราทั้งหลายมีชีวิตที่ฟรี get free พี่น้องครับในวันนี้ นั่นหมายความว่าสัจจะจะทำให้เราทั้งหลายทุกคนเป็นไท เราก็จะเป็นไทจริงๆครับพี่น้องครับวันนี้ topic ไม่ยากนะครับท่ามกลางพวกเรา พระเจ้าประสงค์ให้เราทั้งหลายทุกคนมีอิสรภาพและเสรีภาพ freedom หรือ free นั่นเองครับนะ True will see you free พี่น้องครับนะ get free นั่นเองครับพี่น้องครับในเช้าวันนี้ ในยอห์นบทที่8ข้อที่31ถึงข้อที่32พี่น้องครับพระเยซูจึงตรัสกับพวกยิวที่วางใจในพระองค์ ว่า ถ้าพวกท่านยึดมั่นในคำสอนของเราท่านก็เป็นสาวกของเราอย่างแท้จริง และพวกท่านจะรู้จักสัจจะ และสัจจะจะทำให้ท่านทั้งหลายเป็นไทอาเมนเราขอบคุณพระเจ้าครับพี่น้องครับเรามีข้อมูลอยู่นะครับ PowerPoint ได้ใช่ไหมครับอีกครั้งหนึ่งพี่น้องทุกท่านครับ พระเยซูจึงตรัสกับพวกยิวที่วางใจในพระองค์ว่าถ้าพวกท่านยึดมั่นในคำสอนของเราท่านก็เป็นสาวกของเราอย่างแท้จริง พี่น้องครับพระเยซูตรัสกับคนที่วางใจกับคนยิวและในเช้าวันนี้พระเจ้าทรงตรัสกับพวกเรา ถ้าเรายึดมั่นในคำสอนของพระเจ้าพระเยซูคริสต์ นั่นกำลังบอกว่าท่านเป็นสาวกของเราอย่างแท้ นะพี่น้องครับนะ ของแท้นะพี่น้องครับนะ และพวกท่านจะรู้จักสัจจะสัจจะจะทำให้เราทั้งหลายเป็นไท พี่น้องครับในเช้าวันนี้พระเจ้าประสงค์ให้เราทั้งหลายทุกคน เป็นไท นั่นกำลังบ่งบอกว่าในความเป็นมนุษย์เหล่านั้นพี่น้องครับมนุษย์เรา มีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าไม่อิสระใช่ไหมครับบางคนอาจจะมีโซ่ตรวนมีอะไรยึดอยู่ในหัวใจชีวิตเรารู้สึกว่าการดำเนินชีวิตไม่อิสระไม่เสรีภาพอาจจะมีเรื่องราวสารพัดมากมายแต่มนุษย์ทุกคนต้องการ get free พี่น้องครับเป็นไทเราจะเป็นไทจากอะไรบ้างพี่น้องครับในเช้าวันนี้เรามาฟังเหตุฟังผลด้วยกันนะครับพี่น้องครับ บางคนตกอยู่ในอิทธิพลต่างๆมากมายยังไม่เป็นไท จึงทำให้มนุษย์ไม่มีอิสรภาพและไม่มีเสรีภาพถูกต้องไหมพี่น้องครับนะบางคนตกอยู่ในอิทธิพลพี่น้องครับเราตกในอิทธิพลอะไร มนุษย์ทุกคน นะครับต้องเจอกับสถานการณ์บางอย่างแต่ละคนไม่เหมือนกันบางทีเราไม่เข้าใจว่าอะไรเกิดขึ้นท่ามกลางพวกเราพี่น้องครับในบรรยากาศแห่งความไม่ชัดเจนต่างๆมากมายในสังคมในธุรกิจ ในบทบาทหน้าที่ต่างๆเยอะแยะมากมายพี่น้องครับบางทีอิทธิพลเหล่านั้นนำเราไปสู่ความปัญหาบางทีถ้าเราอยู่ในอิทธิพลอีกส่วนหนึ่งก็เป็นอิทธิพลที่ดีนะครับเมื่อเราอยู่ใต้การปกครองของพระเจ้าพี่น้องครับมนุษย์ต้องการ get free ก็คือความเป็นไท บางทีเราตกในอิทธิพลจึงทำให้มนุษย์ไม่มีอิสรภาพและเสรีภาพเราต้องการหลุดจากสงครามที่ทำลายล้างนี่คือชัดเลยพี่น้องครับไม่ว่าจะเป็นรัสเซียยูเครนใช่ไหมครับพี่น้องครับณเวลานี้เดินหน้าเต็มตัวถล่มกันไปถล่มกันมานั่นกำลังบอกว่า มีปัญหานะครับมีโซ่ตรวนบางอย่างพี่น้องครับนั่นกำลังบ่งบอกว่ามนุษย์ก็คือทุกคนไม่ว่าจะเป็นรัสเซียยูเครนนะครับไม่มีความเป็นอิสรภาพทุกคนต้องการแสวงหาความอิสรภาพ แต่นั่นมันถูกต้องไหมถ้าเราทำสงครามไม่ว่าจะเป็นอิสราเอลกับพวกฮามาสพี่น้องครับณเวลานี้นะครับก็บุกนะครับเดินหน้าเต็มตัวไม่ว่าจะเป็นพม่าตอนนี้ก็มีปัญหาเกิดขึ้น นะครับเยอะแยะมากมายและมีการประท้วงเยอะแยะมากมายในโลกนี้พี่น้องครับในความเป็นมนุษย์แสดงให้เห็นว่ามนุษย์ไม่มีคำว่า get free พี่น้องครับแต่ต้องการ get free ซึ่งมันถูกต้องไหมที่เขาทำแบบนั้นมันถูกต้องไหมที่เขาจะมีอิสระและเสรีภาพมีความเป็นไทจะต้องทำแบบนั้นพี่น้องครับแต่ในพระเจ้าแน่นอนครับไม่ใช่เราต้องการอิสรภาพทางร่างกายจิตใจจิตวิญญาณความคิดพี่น้องครับบางคนตกอยู่ใต้อิทธิพลแห่งความคิดพี่น้องครับ mindset ต่างๆมากมายจิตวิญญาณบางคนอยู่ใต้อำนาจของความมืดและผีวิญญาณที่ชั่วพี่น้องครับบางทีร่างกายเราเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่มีอิสระไม่มีเสรีภาพเยอะแยะมากมายเกิดขึ้นพี่น้องครับมนุษย์ต้องการอิสรภาพทางการเงินทางธุรกิจใช่ไหมครับพี่น้องครับนะเราต้องการมีมันนี่นะครับเพื่อเราจะหลุดพ้นนะครับเป็นไทสักทีนึงเราจะแสวงหานู่นนั่นนี่มนุษย์ต้องการอิสรภาพทางการค้าพี่น้องครับมนุษย์ต้องการอิสรภาพทางสังคมการเมืองมนุษย์ต้องการอิสรภาพทางด้านวินัยเพื่อเราทุกคนจะเป็นไท get free พี่น้องครับในเช้าวันนี้ พี่น้องลองดูภาพอีกภาพหนึ่งนี่กำลังบอกอะไรกับเราเพื่อเขาจะมีอิสรภาพ get free พี่น้องครับมีไหม ภาพนะครับที่อาจารย์ส่งไปให้มีไหมครับ นะครับ ภาพ โอเคนะครับภาพนี้พี่น้องครับเห็นภาพนะภาพนี้กำลังบอกอะไรกับเราครับพี่น้องครับ เราจะสังเกตเห็นว่าสองคนนี้ นะครับกำลังถูกอะไรฮะเขาเรียกว่าขังคุกเลยทีเดียว เราจะคิดถึงเปาโลก็ได้พี่น้องครับเขากำลังทำอะไรฮะเพื่อเขาจะเป็นไท พี่น้องครับ นี่อาจจะคิดถึงเปาโลใช่ไหมครับอยู่ในคุกนะแม่ฮาเลลูยาสรรเสริญอีกคนหนึ่งก็อธิษฐานกำลังเป็นไท พี่น้องครับ เราทุกคนบางทีก็ไม่ต่างกับภาพนี้พี่น้องครับที่เรารู้สึกว่าเราต้องการอิสรภาพและเสรีภาพ ไม่รู้ว่าขาสองข้างตอนนี้เรายืนอยู่ตรงไหนไม่รู้มือสองข้างเรากำลังถูกอะไร อยู่หรือเปล่าไม่รู้ว่าหัวใจและจิตวิญญาณของเราถูกขังในมุมมืดหรือเปล่าเราไม่รู้พี่น้องครับแต่ณเวลานี้เรากำลังบอกว่าเขากำลังอธิษฐานสรรเสริญพระเจ้าเพื่อเขาจะมีคำว่า get free มีอิสรภาพและเสรีภาพมีใช่ไหมอธิษฐานพี่น้องครับเห็นภาพเลยทีเดียวพี่น้องที่ครับนี่คือสิ่งภาพนี้เป็นภาพที่อยากจะส่งสัญญาณหรือสื่อสารให้เราทั้งหลายทุกคนว่าเราสามารถที่จะเป็นไทได้ท่ามกลางสถานการณ์ที่เขาเจอแบบนี้ ดังนั้นพี่น้องครับในเช้าวันนี้พระคัมภีร์ยอห์นบทที่8ข้อที่31ถึงข้อที่41เรามาพิจารณาและใคร่ครวญด้วยกันพี่น้องครับวันนี้สบายๆข้อที่31พระเยซูจึงตรัสกับพวกยิวที่วางใจในพระองค์ว่า ถ้าพวกท่านยึดมั่นในคำสอนของเราท่านก็เป็นสาวกของเราอย่างแท้จริงสังเกตคำว่ายึดมั่นพี่น้องพูดยึดมั่น ข้อ32และพวกท่านจะรู้จักสัจจะสัจจะจะทำให้ท่านเป็นไทพี่น้องพูดสัจจะ สัจจะจะทำให้เราเป็นไทพี่น้องครับนี่คือเคล็ดลับในวันนี้พี่น้องครับ33พวกเขาทูลตอบพระองค์ว่าเราสืบเชื้อสายมาจากอับราฮัมและไม่เคยเป็นทาสของใครเลยทำไมท่านจึงกล่าวว่าเราเป็นไท พระเยซูจึงโต้ตอบอีกอย่างว่าข้อ34ว่าเราบอกความจริงกับท่านเราไม่ใช่หรือว่าทุกคนที่ทำบาปก็เป็นทาสของบาป ทุกคนที่ทำบาปไม่สามารถที่จะเป็นไทพี่น้องครับข้อ35ทาสอยู่ในบ้านเพียงชั่วคราวแต่บุตรต่างหากที่อยู่ตลอดไป ดังนั้นพี่น้องครับเราจะเป็นทาสหรือว่าเราจะเป็นบุตรของพระเจ้าถ้าเป็นทาสก็เพียงแค่ชั่วคราวถ้าเป็นบุตรเราจะอยู่ตลอดไปนิรันดร์ข้อ36เพราะฉะนั้นพระบุตรทรงทำให้พวกท่านเป็นไทใครเป็นผู้ทำให้เราเป็นไท ท่านก็เป็นไทจริงๆข้อ37เรารู้ว่าพวกท่านเป็นเชื้อสายของอับราฮัมแต่ท่านหาโอกาสที่จะฆ่าเราเพราะไม่เชื่อคำสอนของเรา ผู้คนเหล่านั้นที่กำลังแอนตี้คำสอนของพระเยซูคริสต์เขาไม่เป็นไทพี่น้องครับแต่พระเยซูกำลังสื่อสารความจริงความเป็นไทให้กับมนุษย์ทั้งโลกแต่เขาไม่ยอมรับถึงความเป็นบุตรของพระเจ้าพี่น้องครับนี่คือภาพที่เห็นข้อ38เราพูดถึงสิ่งที่เราเห็นเมื่ออยู่กับพระบิดาและพวกท่านทำในสิ่งที่ท่านได้ยินมาจากพ่อของท่านกำลังเล็งถึงใครเดี๋ยวเราดูด้วยกัน ข้อ39พวกเขาทูลตอบพระองค์ว่าอับราฮัมเป็นบิดาของเราพระเยซูตรัสกับเขาว่าถ้าพวกท่านเป็นลูกของอับราฮัมแล้วท่านก็จะทำสิ่งที่อับราฮัมทำ นั่นคือเชื่อฟังนั่นคือถวายบุตรอิสอัคประมาณนั้นเลยพี่น้องครับเห็นภาพข้อ40แต่เดี๋ยวนี้พวกท่านหาโอกาสฆ่าเราซึ่งเป็นผู้บอกถึงสัจจะ นั่นมีการแอนตี้ในถ้อยคำของพระเจ้าที่จะนำพี่น้องไปสู่ความเป็นไทที่เราได้ยินมาจากพระเจ้าอับราฮัมไม่ได้ทำอย่างนี้พี่น้องครับ ข้อ41พวกท่านทำสิ่งที่พ่อของท่านทำเขาทูลพระองค์ว่าเราไม่ได้เกิดจากการล่วงประเวณีเรามีพระบิดาองค์เดียวคือพระเจ้า ข้อ42พระเยซูตรัสกับเขาว่าถ้าพระเจ้าเป็นพระบิดาของพวกท่านแล้วท่านก็จะรักเราเพราะเรามาจากพระเจ้าและอยู่ที่นี่แล้วเราไม่ได้มาตามใจชอบของเราเองแต่พระองค์ทรงใช้เรามา พระเยซูทรงตรัสข้อ12พี่น้องสังเกตพินิจนิดนึงถ้าพระเจ้าเป็นพระบิดาของท่านแล้วท่านก็จะรักเรา พี่น้องครับถ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเป็นพระบิดาของเราเราก็จะรักพระองค์พี่น้องครับข้อ43ทำไมพวกท่านจึงไม่เข้าใจถ้อยคำที่เราพูดนี่เป็นเพราะท่านทนฟังคำสอนของเราไม่ได้44พวกท่านมาจากพ่อของท่านคือมารและท่านอยากจะทำตามความปรารถนาของพ่อท่านพ่อมันเป็นฆาตกรตั้งแต่เริ่มแรกไม่ได้ตั้งอยู่ในสัจจะ พี่น้องครับนั่นคือบรรยากาศของคนที่อยู่ในอำนาจมืดก็จะไม่มีความเป็นไทไม่มีอิสรภาพเพราะมันไม่มีสัจจะ เมื่อมันพูดเท็จมันก็พูดตามสันดานของมันเพราะมันพูดเป็นผู้มุสาและเป็นพ่อของการมุสาแต่พวกท่านไม่เชื่อเราเพราะเราพูดความจริง มีใครในพวกท่านที่อาจชี้ให้เห็นว่าเรามีบาปถ้าเราพูดความจริงทำไมท่านจึงไม่เชื่อเราพี่น้องครับ ข้อ47คนที่มาจากพระเจ้าก็ย่อมฟังพระคำตรัสของพระเจ้า พวกท่านไม่ได้มาจากพระเจ้าเพราะเหตุนี้พวกท่านจึงไม่ฟังอาเมนเราขอบคุณพระเจ้า พี่น้องครับในเช้าวันนี้เราจะ get free ก็คือเราจะเป็นไทได้4ประการด้วยกันคือ1เราต้องยึดมั่นในคำสอนของพระเยซูคริสต์ Focus on teaching the Bible ก็ได้คำสอนของพระเยซูพี่น้องครับ Focus on teaching นะครับ ที่พระเยซูคริสต์ทรงสอน 2. ลดละเลิกบาป Stop sins 3. ในพระคริสต์เราจะเป็นไทได้ก็ต่อเมื่อเราอยู่ในพระเยซูคริสต์ in Christ พี่น้องครับ 4. เราต้องสำแดงการเป็นลูกของพระเจ้า be God's son เราต้องสำแดงการเป็นลูกของพระเจ้าเราจึงจะเป็นไท เรียบเรียง step นิดนึงพี่น้องครับง่ายๆ1ต้องยึดมั่นพี่น้องครับ2ลดละเลิก3 in Jesus พี่น้องครับ in Christ 4สำแดงถึงความเป็นลูก เรากำลังบอกว่าเราเป็นไทยึดมั่นเลิกบาปในพระเยซูและเราสำแดงความเป็นบุตรของพระเจ้าชัดเจนพี่น้องครับถ้าเราฟังแค่นี้ก็คงจะเข้าใจแล้วใช่ไหมครับพี่น้องครับ ดังนั้นพี่น้องครับถ้าอยากจะช่วยกันคิดของอิสรภาพความเป็นไท Grace Free เราคิดถึงภาพอะไรครับพี่น้องครับ เราคิดถึงภาพอะไรครับพี่น้องครับ Grace Free เราคิดถึงภาพของคนที่ Grace Free คือคนที่ไม่ตกอยู่ใต้อำนาจหรือการบงการของใคร เราคิดถึงคนที่โซ่ตรวนได้ถูกทำลายสิ้นโซ่ตรวนเราที่คือคนที่มีอิสรภาพและเสรีภาพฮาเลลูยาพี่น้องครับนี่คือความเป็นไทใช่ไหมครับพี่น้องครับนี่คืออิสรภาพและเสรีภาพดังนั้นประการที่หนึ่งในเช้าวันนี้ก็คือว่าให้เรายึดมั่นในคำสอนของพระเยซูคริสต์ Focus on teaching พี่น้องครับพระเยซูจึงตรัสตอบว่าคนที่วางใจในพระองค์ถ้าพวกท่านยึดมั่นในคำสอน พี่น้องครับสำคัญมากเลยเรื่องนี้คำสอนเมื่อเรายึดมั่นในคำสอนของพระเจ้าเราเป็นสาวกพี่น้องครับเห็นภาพสิ่งที่พระเยซูโฟกัสคือคำสอนของพระองค์พี่น้องครับดังนั้นเราต้องไม่ใช่มนุษย์นะพี่น้องครับพระเยซูไม่เคยสนับสนุนให้สาวกวางใจในความเชื่อหรือประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ถูกต้องไหม บางคนติดตามพระเยซูเพื่ออาหารบางคนติดตามพระเยซูเพื่อเห็นการอัศจรรย์ แต่พระเยซูไม่ได้ไปโฟกัสที่อาหารหรือการอัศจรรย์แต่พระเยซูโฟกัสที่ถ้อยคำพี่น้องไหมแต่มนุษย์ เนื้อหนังชอบโฟกัสที่อาหาร ชอบโฟกัสที่การอัศจรรย์ พี่น้องเห็นภาพพระเยซูทำให้เรายึดมั่นในคำสอนพระเยซูเท่านั้นที่จะยืนหยัดอยู่ได้ในคำสอนของพระองค์พี่น้องครับนี่เห็นภาพบางคนไปยึดมั่นในพระพรแทนที่จะยึดมั่นในความจริง และถามว่าอะไรมาก่อนมาหลังพี่น้องครับสำคัญตัวนี้ให้เรา อย่ายึดมั่นในประสบการณ์ชีวิตในเช้าวันนี้อย่ายึดมั่นในการอัศจรรย์ อย่ายึดมั่นในการล้มการขับผีการสำแดงพี่น้องครับอย่ายึดมั่นในประเพณีและวัฒนธรรม ของมนุษย์อย่ายึดมั่นในตัวเองแต่จงวางใจในพระเจ้าถูกต้องไหมพี่น้องครับอย่ายึดมั่นในความมั่งคั่งหรือความมั่นคง อย่ายึดมั่นในปริญญาหลายๆใบอย่ายึดมั่นในหลักปรัชญาเหตุผลจอมปลอมของมนุษย์สุดท้ายพี่น้องครับคือการหลอกลวงเพื่อตัวเองทั้งนั้นแสดงว่าเรามีโฟที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าเราไปยึดมั่นในปึ๊บที่พูดมาทั้งหมดแทนที่จะยึดมั่นในพระสัญญาของพระเจ้านี่พี่น้องที่รักครับเคล็ดลับสำคัญอย่ายึดมั่นในไอทีและความก้าวหน้าของโลก ล้วนทำลายความสัมพันธ์กับพระเจ้าถูกไหมเรามีมือถือเรามีไอทีเยอะแยะมากมายทำให้ความผูกพันที่เราเดินกับพระเจ้าสูญเสียเพราะเราไปโฟกัสจดจ่อที่ <laughs> พี่น้องที่รักครับ นี่พี่น้องครับแต่วันนี้พระเจ้าให้เรายึดมั่นในคำสอน คือความจริงของพระเจ้า ให้พระวจนะของพระเจ้าเป็นศูนย์กลางที่จะทำให้เรา get free เป็นไท พี่น้องครับรู้ไหมการปฏิรูป ที่จะ ปฏิรูปคำว่าคริสตศาสนาเนี่ยมาเป็นโปรเตสแตนต์ด้วยมาร์ตินลูเทอร์บอกว่าพระคัมภีร์เท่านั้น สิ่งที่ลูเทอร์มาร์ตินลูเทอร์ปฏิรูป reform ศาสนามาเป็นพระเยซูคริสต์โปรเตสแตนต์ก็คือว่าโฟกัสที่ถ้อยคำพระคัมภีร์ดังนั้นตัวนี้สำคัญมากเลยทีเดียวพี่น้องครับอะไรครับพี่น้องครับกำลังบอกอะไรกับเราทั้งหลายทุกคนถ้าเรายึดมั่นไม่ได้ยึดมั่นในถ้อยคำ เราไปยึดมั่นอะไรสุดท้ายมีการผิดเพี้ยน ปัจจุบันขึ้นลงขึ้นศาลใช่ไหมยึดมั่นอะไรพี่น้องเราไปติดตามข่าวนะครับในเรื่องอะไรโอ้โหจินตนาการโน่นนั่นนี่โอ้โหติดต่อสวรรค์ได้โน่นนั่นนี่แทนที่จะอยู่นี่ <laughs> พี่น้องครับมันคนเรื่อง และการหลุด และการสุดท้ายเราจะไม่เป็นไทสุดท้ายเราเป็นเขาเรียกว่าอุปกรณ์เครื่องมือของมารซาตานเพราะว่าเราไม่ได้ยึดมั่นในความจริงของพระเจ้าได้เองเราจะเป็นไทได้ก็ต่อเมื่อเรายึดมั่นในหลักคำสอนของพระเยซูคริสต์ในเช้าวันนี้ประการที่2พี่น้องครับเราต้องลดละเลิกบาป stop sins พี่น้องครับ พระเยซูตรัสตอบเขาว่าเราบอกความจริงกับท่านว่าทุกคนที่ทำบาป ก็เป็นทาส นั่นหมายความว่าเราจะไม่เป็นไทถ้าวันนี้เรายังทำบาปอยู่ถูกต้องไหมครับพี่น้องครับ บุคคลที่ทำบาปกลายเป็นนิสัยก็ตกเป็นทาส ไม่ได้เป็นไท น้องเห็นภาพ ความไม่ชอบธรรมก็เท่ากับ ยังเป็นทาสอยู่พี่น้องครับสุภาษิตบอกว่าทำไมฮะความบาปชั่วของคนอาธรรมดักตัวเขาเอง และเขาก็ติดอยู่กับตาข่ายของบาปของเขาสุภาษิตบทที่5ข้อ22ตามพระคัมภีร์ที่ได้พูดเอาไว้พี่น้องครับไม่ได้มีใน PowerPoint นะพี่น้องครับนี่เพิ่มมา ในยากอบบทที่1ข้อ15บอกว่าเมื่อตัณหาฟักตัวขึ้นแล้วก็ก่อให้เกิดบาปพี่น้องครับและเมื่อบาปเจริญเต็มที่แล้วก็ก่อให้เกิดความตาย พี่น้องครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าเราต้องลดละเลิกบาปเพราะว่าบาปนำเราไปสู่ไม่ได้เป็นชัยไม่ได้ get free พี่น้องครับเป็นทาส โรมบทที่3ข้อ23บอกว่าไงพี่น้องครับค่าจ้างของบาปคือตาย แต่ของประทานจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ความเป็นไทยอาเมน พี่น้องที่รักครับมีใครที่เราพอจะคิดได้ซาอูล ไม่ได้เป็นไทเพราะว่าซาอูลอิจฉาดาวิด พี่น้องครับเห็นภาพเขาน่าจะเป็นอิสระภาพเขามีอำนาจมีทุกสิ่งทุกอย่างแต่เขาไม่มีอิสระภาพเสรีภาพไม่มีความเป็นไทดูเหมือนว่ามันวุ่นวายในชีวิตของเขาเพราะว่าเขาอิจฉาดาวิด เพราะว่าดาวิดเก่งกับเขาดาวิดรบคนเป็นนะครับเป็นพันๆเป็นหมื่นๆซาอูลรบคนเป็นร้อยๆคน ดาวิดเป็นไทเพราะว่าดาวิดได้เข้าเฝ้าจำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้า เมื่อเขาทำความผิดบาปพระเจ้ามีช่องทางเมื่อดาวิดสารภาพกับพระเจ้าดังพระคัมภีร์บอกว่าถ้าเราสารภาพพระเจ้าก็ทรงยกโทษให้กับเรา พี่น้องครับ ด้วยหัวใจความจงรักภักดีในสุภาษิตบทที่16ข้อที่6บอกใช่ไหมฮะ ความจงรักภักดีและความซื่อสัตย์ความบาปชั่วถูกลบล้างโดยความยำเกรงพระเจ้าและหันจากความชั่วร้ายนี่คือความต้องลดละบาปเพื่อเราจะมีความเป็นไท ประการที่3พี่น้องที่รักครับง่ายๆ in Christ ในพระเยซูคริสต์เมื่อครั้งที่แล้วก็มีข้อนี้ใช่ไหมครับพี่น้องครับแต่วันนี้เรามาดูที่นี่ข้อ36เพราะฉะนั้นถ้าบุตรทรงทำให้พวกท่านเป็นไท ท่านก็เป็นไทจริงๆพี่น้องพูดจริงๆพี่น้องบอกคนทางซ้ายทางขวาจริงๆ เป็นไทจริงๆไม่ใช่ไทปลอมๆพี่น้องที่รักครับเมื่อเราอยู่ในพระเยซูคริสต์เราจะเป็นไท จริงๆ ท่านก็จะเป็นไทจริงๆเพราะว่าคนที่อยู่ในพระเยซูคริสต์พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าทรงสถิตรับการปลอบประโยมนะครับพี่น้องครับปลอดภัยเป็นไทมีอำนาจที่จะทำตามพระทัยของพระเจ้าโดยการพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าสถิตมีความเป็นไทจากการนมัสการพระเจ้าพี่น้องครับเห็นภาพเมื่อเราอยู่ในพระเยซูคริสต์หลุดพ้นจากการทดลองและแรงดึงดูดของบาปเมื่อเราอยู่ในพระเยซูคริสต์ มันเหมือนกับมีกรอบปกป้องเราพี่น้องครับ มนุษย์พยายามทำในสิ่งที่มนุษย์ทำตามใจตัวเองแต่เมื่อเราอยู่ในพระเยซูคริสต์เราจะทำในสิ่งที่ พระเจ้าให้เราทำพี่น้องครับเห็นภาพคำถามที่ว่าทำไมเราไม่หลุดพ้นจากบาปสักทีนึง เพราะว่าเราไม่อยู่ในพระเยซูคริสต์ถูกต้องไหมพี่น้องครับทำไมเราจึงไม่สามารถที่เอาชนะใจตัวเองนิสัยเดิมๆของเราสักทีนึง เพราะเราไม่ได้ in Christ อยู่ในพระเยซูคริสต์พี่น้องเห็นภาพ ทำไมเราเดินวนเวียนอยู่ในถิ่นทุรกันดาร เพราะเราไม่เชื่อในพระเยซูไม่ไว้วางใจ พี่น้องครับเห็นจากอะไรครับพี่น้องครับเห็นจากวิถีชีวิตในการก้าวเดิน พี่น้องครับที่นี่บอกว่าเมื่อเราอยู่ในพระเยซูคริสต์เราก็ get free freedom อิสระและเสรีภาพ จากความบาปจากอิทธิพลแห่งความมืดทั้งหลาย พี่น้องลองไปคิดถึงประสบการณ์ของพี่น้องส่วนตัวแต่ละคนพี่น้องครับ พระเยซูเสด็จมาเพื่อให้อิสรภาพความเป็นไทให้แก่มนุษย์เราทุกคนถูกต้องไหมฮะพระเยซูเสด็จมาเพื่อปลดแอกมนุษย์ทั้งหลาย พระเยซูเสด็จเพื่อจะรื้อถอนทำลายโซ่ตรวนแห่งความมืดทั้งหลาย เหมือนอดีตที่ผ่านมาบางคนพี่น้องครับพระเยซูเสด็จมาเพื่อช่วยคนที่ตกเป็นทาสของผีความเจ็บป่วยสารพัดโรคมากมายในพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงให้เขาทั้งหลายเป็นไทเมื่อเขาเรียนรู้ที่จะร้องเนี่ยเยซูเยซูช่วยด้วย พี่น้องที่รักครับเห็นภาพพระเยซูเสด็จมาเพื่อนำมนุษย์สู่ความเป็นไทโดยพระโลหิตโดยกางเขนของพระเยซูคริสต์ มีหญิงชาวสมาเรียใช่ไหมครับพี่น้องครับ เขาเป็นคนบาป สังคมรังเกียจ และเขามาตักน้ำที่บ่อน้ำ เวลาเที่ยงเพราะว่าเวลาอื่นไม่ได้เพราะว่าคนยิวชอบทำไมฮะกลั่นแกล้งและข่มเหงหญิงชาวสมาเรียคนนี้เป็นหญิงที่น่ารังเกียจ แล้วก็ทำบาปด้วย เมื่อเขาพบพระเยซูคริสต์ พระองค์บอกว่าจะดื่มน้ำจากเราไปเป็นน้ำดำรงชีวิตและไม่ต้องกระหายเลย ชีวิตของเขาทั้งหลายเป็นไทชีวิตของหญิงชาวสมาเรียเป็นไททันที และเขายังสื่อสารถ้อยคำของพระเจ้ากับชาวสมาเรีย และชาวสมาเรียเหล่านั้นก็เป็นไททันทีเมื่อได้ยินความจริงของพระเจ้า ทั้งที่หญิงคนนี้มีสามีมา5 คนแล้ว และพระเยซูบอกว่าคนที่มีอยู่ของท่านก็ไม่ใช่สามีของเขาอีกแสดงว่าเขาไม่ใช่มี5 คนอาจจะมีมากกว่านั้น แสดงว่าเป็นหญิงที่ดีไหมไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เมื่อเขาได้พบพระเยซูคริสต์เขาเป็นไท พระเยซูให้น้ำดำรงชีวิตเขาเขาต้องดื่มทุกวันเราต้องดื่มทุกวันเพื่อเราจะเป็นไท พี่น้องครับ เราลองคิดถึงชีวิตของเราครับพี่น้องครับ เรามีคำพยานไหม อดีตที่ผ่านมาเรารู้สึกว่ามันมีโซ่ตรวนอะไรบางอย่างที่มันหนักหน่วงในชีวิตในหัวใจของเราทั้งหลายแต่เมื่อเราพบพระเยซูคริสต์เมื่อเราอยู่ในพระองค์ทุกวันทุกวันทุกวันเวลาพี่น้องครับเรารู้สึกว่ามีอิสรภาพและเสรีภาพ เพราะกับดักของมารซาตานมันพยายามที่จะหว่านล้อม มันพยายามกดเรา มันพยายามบีบเราทั้งหัวของเราความคิดของเราหัวใจของเรามันบีบเราทุกด้านพี่น้องเห็นภาพไม่ทางตรงก็ทางอ้อม เพราะว่าปัญหาเข้ามาในมนุษย์ในทุกทาง ดังนั้นพี่น้องครับเมื่อเราอยู่ในพระเยซูคริสต์เราจะมีอิสรภาพและเสรีภาพ พระเยซูคริสต์จะปลดแอกชีวิตของเราทั้งหลายทุกคนเมื่อเราอยู่ในพระเยซูคริสต์ ดังนั้นถ้าปัญหาแบบนี้ ทำไมเราจึงไม่เชื่อพระเยซูล่ะทำไมเราจึงไม่อยู่ในพระเยซูล่ะเพราะว่าพระเยซูมาเพื่อจะปลดแอกและให้เราทั้งหลายเป็นไท คนทั้งเมืองนี้ประเทศนี้จะเป็นไท โดยในพระนามพระเยซูคริสต์ไม่ต้องไปรบกัน พี่น้องเห็นภาพ ยิ่งรบกันมากเท่าไหร่ ปัญหายิ่งเกิด ยิ่งสู้กันมากเท่าไหร่ ปัญหาก็ยิ่งเกิดขึ้น ดังนั้นพี่น้องครับ ถ้าเราอยากจะเป็นไท เราอยากจะให้สังคมเป็นไท ในพระเยซูคริสต์ วันนี้เราจึงเป็นไทเมื่อเราอยู่ในพระเยซูคริสต์ และวันนี้พี่น้อง ได้มานมัสการพระเจ้า ได้มาสรรเสริญพระองค์ ในพระเยซูคริสต์จะทำให้เราทั้งหลายเป็นไท ถ้าวันนี้เราออกจากโบสถ์ไปและเรารู้สึกไม่เป็นไทแสดงว่าเราไม่ได้อยู่ในพระเยซูคริสต์ถูกต้องไหมพี่น้องครับแต่ถ้าวันนี้เราออกไปว้า ฮาเลลูยามันโล่งมันโล่ง พอเราอยู่ในพระเยซูคริสต์พี่น้องเห็นภาพ วันนี้เราต้องอยู่ในพระเยซูคริสต์เท่านั้นเราจึงจะ get free พี่น้องครับเราจะเป็นไทเราจะ freedom มีอิสรภาพและเสรีภาพ แต่ปัญหาของมนุษย์ก็อย่างว่าเพราะมนุษย์แก้ไขปัญหาไม่ถูกที่ถูกทาง พี่น้องครับเห็นภาพบางอย่างไหมพี่น้องคิดมากกว่านี้โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ถ้ามนุษย์ทุกคนคนทั้งกรุงเทพอยู่ในพระเยซูคริสต์ ทุกคนจะเป็นไทมีอิสรภาพและเสรีภาพไม่ต้องรู้สึกซึมเศร้าไม่ต้องรู้สึกโศกเศร้าไม่ต้องรู้สึกเสียใจเพราะว่าเราอยู่ในพระเยซูคริสต์เราเป็นไท จากต่างๆมากมายที่ได้พูดถึงเมื่อสักครู่นี้พี่น้องเถอะครับ ดังนั้นเราต้องอยู่ในพระเยซูคริสต์ all time ตลอดเวลา พี่น้องครับทำยังไงอ่ะพี่น้องครับก็ทำในสิ่งที่พี่น้องได้เรียนรู้ประการที่4ประการสุดท้ายสำแดงว่าเราเป็นลูก be God's son เราเป็นลูกของพระเจ้า พี่น้องเถอะครับ พวกเขาทูลตอบพระองค์ว่าอับราฮัมเป็นบิดาของเราพระเยซูก็ตรัสตอบว่าถ้าพวกท่านเป็นลูกของพระเจ้า เป็นลูกของอับราฮัมแล้วท่านก็จะทำตามสิ่งที่อับราฮัมทำนั่นคือเชื่อฟังถูกต้องไหมประเด็นของอับราฮัม นั่นคือถวายพระเจ้าบอกว่าขออิสอัค โอ้โหลูกหัวแก้วหัวแหวน พี่น้องครับเขาสามารถถวาย ให้กับพระเจ้าได้ พระเจ้าอาจจะลองใจ พระเจ้าอาจจะ challenge พระเจ้าต้องการอะไรบางอย่างจากพี่น้องนะเวลานี้ที่พี่น้องรักที่สุดและพระเจ้าเรียกว่า ต้องการสิ่งนั้นจากท่านท่านพร้อมที่จะให้กับพระเจ้าไหมในวันนี้ ถ้าเราเป็นลูกของพระเจ้า พระเจ้าจะให้เราเป็นเกรสฟรีเป็นชัย อับราฮัมเชื่อมั่นในพระเจ้าโอเคพระองค์เจ้าค่ะ แต่พระองค์ไม่ได้ต้องการอะไรกับเรามากมายพระองค์เป็นแค่ลองใจ บางทีพระองค์ทรงทดสอบเราในชีวิตของเรา และพระองค์จะทรงโปรดเมตตาเปิดประตูแห่งพระพรเปิดบัญชรท้องฟ้าเทพรของพระองค์มายังชีวิตของพวกเราทั้งหลาย สิ่งที่เราไม่รู้ไม่เข้าใจพระเจ้าจะเปิด พระพรที่เราไม่เห็นพระเจ้าจะเปิด ก็ต่อเมื่อเราสำแดงถึงความเป็นบุตรของพระเจ้าที่วางใจในพระเจ้า เมื่อเราเป็นลูกของอับราฮัมพี่น้องครับแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าก็สำแดงชีวิตเราจะรู้ได้ยังไงเราอุทิศสิ่งที่เรารัก ลูกที่เรารัก แล้วเราก็ร้องออกพระนามของพระเจ้าแบบอับราฮัมถวายบุตรอิสอัคเดินตามเชื่อฟังซื่อสัตย์พี่น้องครับ นมัสการพระเจ้าอธิษฐานอ่านพระคัมภีร์อย่างสม่ำเสมออย่างเสมอต้นเสมอปลายติดสนิทเพื่อเราทั้งหลายจะเกิดผลมาก ดังนั้นพี่น้องที่รักครับในเช้าวันนี้ เราต้องสำแดงถึงความเป็นบุตรของพระเจ้า บุตรพงพันธุ์ของอับราฮัมเราเป็นบุตรของพระเจ้าพี่น้องทั้งหลายทุกคนณเวลานี้เป็นลูกของพระเจ้า เราจะ get free เราจะเป็นไทแล้วก็สำแดงชีวิตของความเป็นไทออกมาให้ทั้งหลายได้เห็นว่าเราเป็นบุตรและให้มารซาตานให้รู้ว่าเราเป็นลูกของพระเจ้า สิทธิอำนาจศักดิ์และศรีพระเจ้าทรงให้กับเราทั้งหลายทุกคนดังนั้นกำลังบอกว่าอย่ากลัวอย่างงอพี่น้องที่รักครับ เราทั้งหลายจะเป็นไท พี่น้องจะเป็นไทคริสตจักรจะเป็นไทพี่น้องทุกคนที่กำลังตกอับอยู่พระเจ้าอยู่กับคุณยึดมั่นในคำสอนของพระองค์สิ และอะไรที่เป็นความบาปเลิกเลิกเลิกลดละเลิก และมีชีวิตอยู่ในพระเยซูคริสต์ และสำแดงถึงความเป็นลูกขึ้นมาพี่น้องครับ และเราทั้งหลายทุกคนจะ get free มีความเป็นชัย พี่น้องครับเราขอบคุณพระเจ้าอาเมนไหมครับพี่น้องครับ ดังนั้นการเดินกับพระเจ้าไม่มีอะไรซับซ้อน เพียงแค่ใจเราเดินกับพระองค์และยอมจำนน ถ้าอยากให้พี่น้องพูดคำพยานในวันนี้ ที่เราได้เดินกับพระเจ้า ก็คงจะมีมากมาย ที่วันนี้เราเป็นไทเพราะ เราได้เดินกับพระเจ้ายึดมั่นในความจริง ยอมรับเลยว่ามนุษย์ใจไม่ค่อยนิ่ง ถ้าเราไม่ยึดมั่นในคำสอนใจเราจะไม่นิ่ง เขาเรียกว่าไม่มีจุดหลักหันไปเหมาด้วยลมปากแห่งมนุษย์ทุกอย่าง ด้วยอารมณ์ของความเป็นมนุษย์ที่ไม่มีความแน่นอนสารพัดมากมายถูกต้องไหมฮะ แต่ให้เรายึดมั่นในพระคัมภีร์พระเจ้าตรัสยังไงเป็นอย่างนั้น และพระเจ้าบอกว่าลดละเลิก ไม่ว่าทุกคนไม่ได้หมายความว่ามนุษย์นั้น perfect สมบูรณ์ไม่มีใครสมบูรณ์แบบครับ วันนี้และวันต่อๆไป พระเจ้ากำลังให้รู้ว่าเราอ่อนแอเราต้องพึ่งพระองค์ มีอะไรที่ผิดพลาดขอพระเจ้ายกโทษ ชัดเจน เป็นคนจริงกับพระองค์ไหม กล้าเผชิญหน้ากับพระองค์ไหม หนูผิดไปแล้ว ขอพระเจ้าเมตตาช่วยหนูด้วยในเรื่องนี้ที่ไม่ได้สักทีขอพระองค์ทรงช่วยด้วยพระวิญญาณช่วยด้วยขอหาข้อไงพี่น้องที่รักครับ เมื่อลูกของพระองค์เดินกับพระองค์ในพระเยซูคริสต์อย่าอยู่นอกพระเยซูคริสต์ ให้เราเดินกับพระเจ้า และพระเจ้าจะอวยพรเราแน่นอนตามพระคัมภีร์พระสัญญาของพระเจ้าที่บอกไว้ และสำแดงถึงความเป็นลูกอย่างสง่างามผมเป็นลูกของพระเจ้า เราไม่ใช่ทาส ฉันไม่ใช่ทาสความกลัวต่อไป ฉันคือลูกของพระเจ้า อาเมน <laughs> พี่น้องครับเห็นป่ะ ฉันไม่ใช่ทาสความกลัวต่อไป ฉันคือลูกของพระเจ้าฉันไม่ใช่ทาสมารซาตานอีกต่อไป อดีตเป็นแต่เดี๋ยวนี้ไม่เป็นเพราะเราเดินกับองค์พระเยซูคริสต์ อดีตที่ผ่านมามันย่ำแย่มากแต่วันนี้ไม่ใช่ เรามีอิสรภาพและเสรีภาพในพระนามของพระเยซูคริสต์ พี่น้องครับเห็นภาพ ดังนั้นภาษาอังกฤษคำว่า free พี่น้องครับ F R E E เรามีชีวิตที่เป็นไทเพราะว่าเรามี F faithful God พระเจ้าที่เราเชื่อ faithful พี่น้องครับ faithful เราจะมีชีวิตที่เป็นไทเพราะว่าเรามี respective God พระเจ้าที่เรายำเกรง respective พี่น้องครับที่เรายำเกรง เรามีพระเจ้าที่เป็นไทเพราะว่าเรากล้าเผชิญหน้า N E encounter with God เรามีชีวิตที่เป็นไทเพราะว่าเรามี earn more blessing รับการอวยพรจากพระเจ้า เรามาโบสถ์ใช่ไหมครับรับการอวยพรจากพระองค์เพื่อเราจะมีพร และส่งต่อพระพร พี่น้องเห็นภาพไหม เรามีความเชื่อ faithful เรามีความยำเกรง respective พี่น้องครับเรา encounter เผชิญหน้ากับพระเจ้า earn more blessing รับพระพรอย่างเหลือล้นจากพระองค์ชีวิตของพี่น้องทั้งหลายก็ get free เป็นไท